ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok origin นะครับ เติมเงินถูกต้องอีลัคดีช็อปนะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการที่เราใช้ธนูปูเนี่ย ธนูปูก็ไม่จำเป็นต้องกดยาก็ได้นะครับ เดี๋ยวหมีจะ test ให้ดูคือตัวหมีตอนเนี้ยแค่เราทำออฟแมวมันก็จบแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องกินยาก็ได้ครับ คือเวลาเราจะล่าบอส guild war อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมี AB พระอยู่แล้ว พอเราได้ AB พระเนี่ย Aspd หมีก็จะประมาณ 491 ซึ่ง 491 500 มันก็ไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วถูกไหมครับ คือหมีอาจจะแบบไปใส่การ์ด Nine Tails ก็ได้บวก AGI 3 แค่เนี้ยหรือว่าหมีอาจจะไปปรับออฟแมวให้เป็น AGI เพิ่มนิดนึงหมีก็จะได้ Aspd 500 โดยที่ว่าไม่จำเป็น อันนี้ก็เลยจะมาแนะนำการใส่ของนะครับของหมีตอนนี้ก็เรียกว่าอัปเดตแล้วกัน ซึ่งตอนนี้หมีก็จะบวก 10 ทั้งตัวเหมือนเดิมนะ ก็อย่างที่บอกหมีไม่ได้สายเติมสายอัดหนักนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเราจะใส่ธนูปูเนี่ยได้ Aspd 500 แล้วได้คี100 แล้วก็คี damage เนี่ย60 70 ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวหมีจะแนะนำให้ฟังนะครับ โดยหลักๆเนี่ย อันนี้หมีก็ใส่อันนี้เห็นไหมครับเนี่ย กาชาหลังซึ่งตอนนี้มันก็ไปแล้ว อันนี้ขอพูดอัปเดตของเก่าแล้วกัน อันนี้เป็นหน้าซึ่งตอนนี้ก็ออกไปแล้วแต่จริงๆ หน้าใหม่มันก็ออฟเดียวกันเลยใช่ไหม คือที่จะมาบอกเนี่ยคือมันมาดูในส่วนออฟแมวดีกว่าครับ หลักๆก็คือออฟแมวเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำค่าคีร้อยขึ้นไปได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอาออฟ sharp ก็ได้ครับ เอาถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแรงก็เอา Legendary Bow เนี่ยเอา level 3 เอา3 ออฟเลยก็ได้3 ออฟในที่นี้ก็คือประดับ 2 แล้วก็อาวุธ 1 แต่คืออย่างของหมีตอนนี้หมีคีของตัวเองอะเวลา buff อะไรเสร็จอะหมีได้ประมาณ100กว่า ซึ่งจริงๆหมีไม่ต้องเอาออฟ sharp ก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกเห็นป่ะหมีออฟดีเห็นป่ะออฟ sharp แล้วหมีติด AGI 2 ข้างเลยแล้วอันนี้ก็เหมือนกันติด sharp AGI 2 ข้างก็เลยใช้เป็นนี้ไปก่อน เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวค่อยไปรีเป็น Legendary Bow level 3 สองข้างแล้วค่อยมาเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือแนะนำเฉยๆว่าออฟแมวเนี่ย ถ้าเราจะเอาใส่ธนูปูแบบ Aspd 500 มันทำได้ มันไม่จำเป็นต้องกินยาครับ แล้วเดี๋ยวหมีจะแนะนำยาการกินด้วยว่าทำยังไงให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ ต่อไปก็ทีโพสนี้หมีก็จะใส่ลัก3ออฟแมวหมีดวงดีนะ แต่ว่าอย่างอื่นนี่หมีดวงไม่ดีเลยดึงกงดึงการ์ดอะไรก็ไม่ดี ในส่วนผ้าคลุมก็จะเป็นลัก3 3ตอง3เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นลัก4ถ้าเป็นไปได้หมีอาจจะค่อยไปทำใหม่เป็นลัก4 3ออฟนะครับ อันนี้ด้วยนะ ก็จะบวกค่าลักเพิ่มขึ้นอีก6นะครับ เนี่ยแค่นี้ที่หมีใส่ ต่อไปในส่วนการ์ดหมีก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะ การ์ดหมีก็ใส่ไปเนี่ยเป็นเนี่ยกด <laughs> ที่บักกากๆเนี่ย AGI 2 ในส่วนผ้าคลุมก็ใส่นี่เหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้หมีพูดจริงๆนะ ถ้าเกิดหมีไปใส่เจ้านายเทลเนี่ยหมีจะบวก AGI อีก 3 ถ้า Awake เสร็จเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็หมดการประมูลไปแล้ว อ้าว เฮ้ย มันไม่ให้ดูเหรอ สงสัยต้องไปดูตอน8โมงเช้าใช่ไหมอ๋อตอนต้องร้อยมันรีตี 5ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูในนี้ก็ได้ครับ ซึ่งการ์ดไนเทลเนี่ย ถ้าเราใส่พระคลุมมันจะบวก AGI 3 ครับ แต่ถ้าเราเอาเวกจะบวกอีก 2 นะ หาไม่เจอว่ะ ก็เห็นไนเทลบ้าง กูยิ่งตาไม่ค่อยดี <laughs> แป๊บนึงนะครับ ใครเห็นนายเทลอ้าวเจอแล้วครับผมหาตั้งนาน ซึ่งนายเทลเห็นไหมครับ ใส่เนี่ยจะบวก AGI 3 ซึ่งถ้าเกิดมีใส่ AGI อีก 3 หมีก็ จาก Aspd จาก 491 เนี่ยกลายเป็น 500 ทันทีเลย ถ้าหมีใส่อะนะ นี่ไม่ต้องพูดถึง Awake ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวหมีจะลองตีให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมีจะ test ให้ดูเลยว่าการที่หมีเอาแค่ AB พาเนี่ยเขา Aspd 491 ได้เลย โดยที่ว่าหมีไม่ต้องกินยา แล้วเดี๋ยวจะแนะนำเรื่องยาด้วยนะครับ เอ๊ะมีอะไรอีกว่าบวก Aspd อ๋อมีในส่วนเฟืองครับ เฟืองเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องพยายามทำให้ได้นะ เจ้าโมเมนตัมเนี่ยควรเลเวล7ครับ เพราะว่าเลเวล7เห็นไหมมันจะบวก Aspd ซ้อนได้ถึง 5 ถ้าเลเวล6มันจะซ้อนได้แค่ 4 นะ ต่างนะ 4 5 20 ถูกไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาต test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอันนี้หมีไม่เปิดโซฮีนะ ไม่จำเป็นต้องเปิดนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเอางี้นะออฟแมวอ่ะเพื่อนๆควรจะต้องทำครับบางคนบอกไปใส่ธนูอีลูเซียนอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วบอกว่า Aspd ได้500ครบอันนี้ผิดนะ เพื่อนๆต้องทำออฟแมวรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวหมีจะแนะนำว่าเดี๋ยวเซต80เนี่ยทั้งธนูยูริรีซอฟเนี่ยทั้งเซตไววิงอ่ะเราต้อง Aspd แบบไม่ต้องไปพึ่งพระก็คือ แบบเอ้ย Aspd ตัวเราพึ่งพระได้500อย่างนั้นแหละครับถึงไปใส่ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำออฟแมวตอนนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปใส่แบ็คลิเตอร์ซึ่งมันจะไม่บวก crit damage นะบวก AGI damage ก็จะตกไปเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตไม่ได้บ๊อบบับเบิบอะไรนะขอแค่แบบตีให้ดูเฉยๆว่า Aspd มีเท่าไหร่แค่นี้พอนะ เห็นไหมอันนี้คือแบบหมีไม่กินยาเลยเห็นไหมครับ Aspd หมี445เนี่ยอันนี้เดี๋ยวหมีเช็คยาให้ดูเห็นไหมหมีไม่ได้กินเลยเห็นไหม หลักๆเคยคือ ทำ AGI ครับผมทำลัก ในออฟแมวให้หนักๆแล้วเดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าจริงๆออฟแมวเนี่ยมันอยู่ติดตัวเรามันไม่ได้อยู่ติดอาวุธนะบางคนยังไม่รู้ คือถ้าเกิดสมมติหมีย้ายไปเล่น ของ 80 ใช่ไหม Aspd หมี4แอสออฟแมวหมีเป็นยังไงก็ตามมาหมดครับมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยออฟแมวฉันทำอยู่อย่างนี้ก็ติดอยู่ของแค่70นะเดี๋ยวพอฉันไปทำ80ออฟแมวไม่มาต้องไปทำใหม่ไม่ใช่นะออฟแมวอยู่ติดตัวเราไม่เกี่ยวกับอาวุธกับของนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะ อ่ะตอนนี้ก็ให้ดูเฉยๆครับเห็นไหม Aspd 445อันนี้มีหยุดตีแล้ว อ่ะเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอรบกวนพีทนะครับ คุณเงาะนะในกิวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่า Aspd 491 โดยที่ว่าหมีไม่จำเป็นต้องพึ่งกดยาเลยแต่อย่างใดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเรื่องในส่วนของยาต่อนะว่าถ้าเกิดสมมุติ Aspd เราได้ประมาณ 491 450 500เนี่ยมันไม่ต่างกัน ระดับการยิงไม่ต่างกัน 409 495 500 ไม่ต่างกัน คือมันแก้ได้โดยที่ว่าแค่หมีไปใส่ Nine Tails บวก AGI อีก 3 ก็คือ 500 ถูกไหมครับ หรือไม่อาจจะไปแบบไปปรับออฟแมวนิดนึงออฟใส่การ์ด Nine Tails ซื้อมาใบหนึ่งแล้วก็ใส่ก็จบเลยครับ Aspd 500 แบบ สบายๆนะ หลังจากที่เพื่อนๆ Aspd 500 เสร็จแล้วเนี่ย โดยที่พึ่งพระ คือ ถ้าเกิดสมมุติหมีอยาก Aspd 500 ใช่ป่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะหมีพึ่งซามูไรอยู่ถูกไหมถ้าเกิดหมีใส่โซฮีนี่ก็น่าจะเกือบๆแล้วแหละ ทำไมถึงไม่ใส่โซฮีเพราะว่าเวลาเราตีบอสถ้าเราจะเอา damage แบบ full เลยเนี่ย เราต้องพึ่งซามูไรครับ ฟันบอสตั้งแต่ 100%ยัน 0%เลย damage มันต่างมากนะกับโซฮีเนี่ย โซฮีเราเอาไว้ใช้ตอนซามูไรตายมากกว่า คราวนี้เดี๋ยวหมีจะใส่โซฮีให้ดูนะครับ ซึ่งมันก็เกือบน่าจะเกือบ500เลยมั้งโซฮีมันก็บวกเยอะอยู่ เห็นไหมหมีใส่โซฮีเนี่ยหมีไม่ต้องพึ่งพระ Aspd 500 เห็นไหมเพื่อนๆดูได้เลยเห็นไหม แต่คืออย่างที่บอกการที่เราใส่แบบนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าทำหมีเพราะว่าเราจะไม่ได้ damage จากซามูไรซึ่ง damage จะหายไปเยอะมากครับหายไปเยอะโคตรนะหายแบบโอ้โหจุกอะ ต่อไปนะครับในเมื่อถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำออฟแมวได้แบบประมาณหมีแล้วคือออฟแมวเพื่อนๆระลึกไว้เลยว่าเพื่อนๆต้องทำ Aspd เนี่ยให้ได้ประมาณหมีเหตุผลเพราะว่าหลังจาก80เนี่ยเราต้องไปใส่เซต White Wing พอเราไปใส่เซต White Wing สิ่งเกิดขึ้นก็คืออะไรครับเราต้องถอด keep code ถอดของออกมาเพราะว่าเซต White Wing เนี่ยเราต้องใส่ทั้งหมด3ออฟหมีพูดถูกไหม เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดแนะนำอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแนะนำเซตดีกว่า อาหารที่หมีไปเล่นนะบ่อยๆเลยในการตีบอสเนี่ยหมีใส่เนี่ยครับทูน่าเคเบ้เอ้ยเคบ้า เนี่ยเห็นบ้ามันจะบวกคี8%แล้วก็บวกคี damage 4%ซึ่งหมีกินอันนี้ไปคีหมีก็เกิน100 100 up แบบ110 120แล้วก็บวกคี damage เราอีก 10%ซึ่งจะทำให้ค่าคี damage หมีขึ้นไปประมาณ 70%ซึ่งมันก็จะส่งผลที่ทำให้เราปกติเราก็ยิงเป็นคีแทบทุกดอกอยู่แล้วยิ่งค่าคี damage เยอะ damage ก็ยิ่งเพิ่มถูกไหมครับ แต่เพื่อนๆจะใส่เป็นแรง P damage ก็ได้แต่หมีรู้สึกว่าถ้าเล่นเป็น ADL แล้ว cri เพื่อนๆ100เนี่ยแล้วเพื่อนๆทำค่า cri damage เกิน 70 ขึ้นไปเนี่ยหมีมองว่าใส่กินทูน่าแรงกว่า แล้วก็ค่า cri damage หมีมองว่าเวลายิงคนน่ะมันเห็นผลนะเห็นผลว่าค่าแรง damage เยอะ ต่อไปอาหารในเมื่อเราถ้าเกิดเราไม่ต้องพึ่ง AGI แล้วหมีก็เลยขอแนะนำเป็นยา DEX ครับยา DEX ขั้น3เนี่ยมันจะบวก DEX อยู่15ซึ่งมันก็จะบวกความแรง damage เราอีกเยอะทำให้เรายิงบอสเนี่ย ต่อให้ไม่ติด cri ก็ยิงแรงขึ้นถูกไหมครับยิ่งติด cri แม่งยิ่งแรงเพิ่มขึ้นอีกเท่านึงเลยถูกไหมครับ แต่ยา DEX หมีไม่มีตัวอย่างหมีกินไปแล้วอะเนี่ยเพื่อนๆมา craft ตรงนี้ครับพยายาม เวลาเพื่อนๆตีบอสเพื่อนลงทุนหน่อยเชื่อหมีมันได้จบ MVP 5 ตัวไว แต่ว่าหมีจำได้มันบวก DEX เห็นไหมระดับ2ดาวบวก10เพราะนั้นระดับ3ดาวบวก15แค่นี้ครับแค่นี้ก็คือยิงโหดโคตร damage แบบเขาเรียกว่าไงนะหมีกล้าพูดเลยแรงกว่าธนูอีซีออนแน่นอน เพราะเท่าที่หมีล่า MVP มาหมีก็ได้5หมีก็ได้5ครั้งเนี่ยตลอดทุกวันนะซึ่งหมีก็จะไปเจอคนที่ใส่ธนู อีซีออนเนี่ยเยอะนะแต่ว่าหมีรู้สึกว่าของหมีแรงกว่าเขาว่าเปอร์เซ็นต์2%นะถ้าให้เทียบกันแค่ตอนนี้นะยังไม่ต่างมากเดี๋ยวพอไปเทียบตอนเลเวล80 90จะรู้เลยครับว่าเอ้ย80กับ100 90ไม่มีใส่นะเดี๋ยวจะมีอีกทีตอน100มันจะเป็นของแบบอัปเกรด80เป็นขั้น2ประมาณนี้นะครับ อันนี้จบไปในส่วนอาหารนะแต่ว่าบางคนอาจจะ craft เป็นอาหารแบบที่ดีกว่าของหมีก็ได้อย่างเช่นเดี๋ยวหมีแนะนำนะครับแต่อันนั้นมัน craft แบบมันยากอะ <laughs> ขี้เกียจทำ craft อันนี้ง่ายกว่าเยอะ เดี๋ยวนะก็ใช้อันไหนวะ เดี๋ยวนะหมีจำไม่ได้ละเป็นกลมๆอ่ะเอออันนี้แหละ เนี่ยครับหรืออีกอันนึงก็ได้แต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือถ้าเกิดเพื่อนๆที่ Aspd อ่ะได้ AB จากพระประมาณ490 500ก็ไม่จำเป็นต้องกินนี้ก็ได้กินทำไมอ่ะบวก Aspd 10% มันก็ตัน500อยู่ดีถูกไหม เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปทำก็ได้มันเปลืองเว้ย เดี๋ยวหมีดูก่อนนะอะไรโอเค โอเคสุดก็น่าจะอันนี้แหละแต่สำหรับคนที่ Aspd ถึง500มันต้องกินไง อันนี้ก็เหมือนจะดี อันนี้สำหรับคน Aspd ไปถึง500เห็นป่ะเบิร์ด Aspd 10 แล้วก็บวก cri 4แล้วก็ cri damage 5ซึ่งมัน cri damage กับ cri มันจะได้น้อยลงเห็นไหม เพราะว่าถ้าเกิดเรากินทูน่าธรรมดาเห็นไหมครับ cri damage จะได้ 10% cri อีก8มันได้เยอะกว่าเยอะอะหมีก็เลยกินแค่นี้พอเลยไม่ต้องไปผสมหรอกเอาจริงๆถ้าเกิดค่า cri ของเพื่อนๆเกิน500หรือประมาณ490 495ไม่ต้องไปกินไปเพิ่มเป็น cri damage แล้วก็ไปกินยา DEX บวก15แรงกว่าเยอะครับเชื่อหมีเลยหรือเกิดเพื่อนๆที่แบบค่า cri ยังไม่ร้อยก็ไปกินยา luck level 3มันจะบวก luck 15แต่ของหมี cri หมีเกิน100อยู่แล้วไงหมีก็เลยไม่เอา อันนี้จบไปในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นเซตปูตอนนี้นะ แล้วก็เกิดหมีขอแนะนำให้เพื่อนๆ ถ้าตอนนี้เล่นปูก็หมีก็มองว่ามันก็โหดกว่าอยู่ดีอะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็จะต้องทำออฟแมวกับใส่ของเนี่ยให้ค่า speed เราเนี่ยรวมพาร์ทเนี่ยเกิน 500 อยู่แล้วหมีพูดถูกไหมไม่อย่างนั้นเราก็พอเราไปใส่เซต80 เนี่ย มันก็ใส่ White Wing ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมเพราะ Aspd ไม่ถึงมันก็ต้องไปใส่ Black Little ซึ่งมันก็ค่า cri damage กับค่า cri หายฟรีๆอ่ะมันก็เบาอ่ะถูกไหม ต่อไปในส่วนเลเวล80 นะครับธนูที่ขอแนะนำเลยธนูยูรี Resolve นะเหตุผลเพราะว่า หลังจากที่เราบวก 10 เห็นไหมครับ บวก 10 มีโอกาสนกออกมามากกว่าเดิม BB มันจะติด trigger บ่อยขึ้น แล้วมันจะเอา luck หาร 5 ซึ่งบอกเลยว่า จากเดิมเนี่ยที่เราไปที่ตอนแรกเราไม่ยังไม่ใส่งูดำใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ที่เวลาหมีตีบอสหมีใส่งูดำหมีก็เห็นว่ามันติดบ่อยนะ ขนาดยังไม่เลเวล80 อาจจะเป็นเพราะว่าค่า luck หมีค่อนข้างเยอะ ค่า luck หมีรีมาสวยมากค่อนข้างเยอะอยู่ก็เลยติด เพราะนั้นหมีกล้าพูดเลยว่าแซนวินเดอร์เนี่ย หมีเห็นtop player ที่เขาเล่นกันนะโปโปอ่ะเขาบอกว่าใส่ตอน 80 เขาจะใส่แซนวินเดอร์2ใบไม่ต้องใส่สเกล เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าธนูต้องบวก15นะธนูต้องบวก15 หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำ Scale Walker มาแน่นๆ แล้วก็ใส่ Scale Walker 1แล้วก็แซนวินเดอร์1ก็ได้ได้หมดนะ แต่ว่าที่หมีดูเขาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าใส่แซนวินเดอร์2กันหมด แซนวินเดอร์นี่อัดหนักๆได้เลยครับ อนาคตใช้ยาวเลยนะ ใช้ 2 ข้างเลยด้วย แต่ก็บางคนอย่างที่หมีบอกว่าเอ้ยทำสเกลแล้วก็ใส่สเกลข้างหนึ่งแซนวินเดอร์ข้างหนึ่งแต่ว่าแซนจะเล่นแบบดึงประสิทธิภาพจริงๆ ก็คือหลังจากเลเวล80 ขึ้นไปนะครับ ต่อไปเจ้าธนูยูริเนี่ยหลังจากที่เราบวก15 เห็นป่ะโอกาสคีนกมันคูณ 4 แล้วก็ Bird Call เนี่ยปกติมันจะมีโอกาสที่ทำให้ Bird Call ติดง่ายมาก แล้วก็ปกติเนี่ยนกเนี่ยมันจะคิดแค่คี25 เพราะว่ามันหาร 4 เราถูกไหมแต่เพราะว่าเราบวก 15 ตรงนี้เห็นป่ะมันคูณ 4 ก็กลายเป็น 100%มันเลยทำให้นกออกมาแบบดุดันมาก แล้วก็คีได้จากการตีบวกก็คือ cri damage อีก 30% cri damage 30%นกก็ติดคีนะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่านกติดคีนกติดคีการยิงธรรมดาก็ติดคี skill ก็ติดคีทุกอย่างเลยนี่มันก็เลยส่งผลที่ทำให้ สายเราโหดมากแต่ต้องบวก 15 นะ จริงๆบวก 10 มันก็แรงมากนะ แต่ถ้าเกิดจะเอาสุดคีดะก็ต้องบวก 15 จริงๆ แต่ว่าคลิปที่แล้วหมีมีสอนแล้วเห็นป่ะผู้เล่นสายฟรีผู้เล่นสายเติมน้อยสายฟรีสายเติมไม่ลงทุนเยอะเติมแค่แพ็ค7 วันก็สามารถบวก 15 ได้ อันนี้หมีแนะนำแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำตามได้ ใช้เวลาแต่ว่าเสียเงินน้อยกว่าสายสุลต่านเยอะ อ่ะต่อไปในส่วนเซตนะครับ 80 ที่นิยมก็คือ White Wing ทำไมถึงหมีถึงบอกว่าแนะนำ White Wing มากกว่า Black Little คือหมีจะบอกว่าโหดๆเขาใส่ White Wing กันหมดอะที่หมีดูนะเหตุผลเพราะว่ามันบวกคี10เห็นไหมครับ แล้วก็บวกการยิงไกลเพิ่มขึ้นอีก 10%ฟรีๆแล้วก็ อันนี้ขอแนะนำในทำ3เซตเนี่ยให้ทำเสื้อก่อนเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันจะบวก cri damage อันนี้คือเซต White Wing เนี่ยมีถึงบอกไง แนะนำสำหรับคนที่ทำ Aspd 500 โดยที่พึ่งพระ มันก็จะทำไมครับ มันก็จะบวก cri damage แล้วบวกค่า cri เราบวกยิงไกล มันก็ยิ่งทำให้เราแรงกว่าเดิมโคตรเลยถูกไหมยิ่งถ้าเกิดเราไปทำธนูบวก15นะโอ้โหยิงแบบ คือเพื่อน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 เคยเห็นไหมคีอะออกแบบเป็นชุดแบบนกตุ๊บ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  อ่ะต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ทำออฟแมวมาหนักๆเนี่ย AGI Aspd ก็จะไม่ถึง 500 เพราะว่าอะไร เพราะว่ารอบนี้เราไปเปลี่ยนจากธนูอิซิออนเนี่ย มาใส่เป็นธนูยูริรีซอฟแล้วถูกไหมครับ มันไม่ได้บวก Aspd เห็นไหมอันนี้เราปัญหาเพื่อนๆ หลายคนแนะนำบอกว่า เฮ้ย ใช้แค่ธนูอีลิเซียนเนี่ยก็พอแล้วถูกไหมแล้ว 80 ค่อยไปทำตอนนั้นก็ทำไม่ทันหรือเปล่าวะ ต้องมานั่งทำใหม่หมดเลยหรือเปล่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราทำตอนนี้ไปเห็นไหมเราใส่ White Wing ก็คือจบเลย เพราะว่า Aspd เราเพิ่งได้จากตัวเองอยู่แล้ว Aspd เราได้จากตัวเองอยู่แล้ว 450 up ถูกไหม AB พระก็จบเลยถูกไหมฮะเรามาในส่วน Black Little นะครับบวก AGI สำหรับคนที่ทำ Aspd ไม่ได้ คือเซต Black Little เนี่ยมันเกี่ยวกับการบวก AGI อย่างเพียบเลย แต่หมีก็ยังมองว่าในเมื่อถ้าเกิดสมมุติเราทำออฟแมวมาดีแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ Black Little เลยถูกไหมเรามาใส่เป็นเซต White Wing ดีกว่า บวกทั้ง cri damage บวกทั้งค่า cri บวกทั้งยิงไกลหมีพูดถูกไหมมันก็ได้ damage เพิ่มฟรี อ่ะแค่นี้ครับ สรุปให้ฟังเลยจบเลยสำหรับเลเวล80 เดี๋ยวหลังจากเลเวล100เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกที แต่ว่า เลเวล100เนี่ยมันก็จะใช้ธนูอันเดิมก็คือธนูยูนิรีซอฟแต่ว่าเป็นขั้น Mark 2 มันก็จะพัฒนามากกว่าเดิมแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมันจะมีธนูอีกธนูหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวขอให้ถึงตอนนั้นแล้วเดี๋ยวมีค่อยมาทำเปรียบเทียบไปดูดีกว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือออกมาพูดเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายเลยครับให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายในการเตรียมตัวว่าเฮ้ยบางคนบอกไม่ต้องใส่ธนูอิลิเซียนพอแล้วไม่ต้องไปทำออฟแมวไม่ต้องไปนั่งลงทุน อันนั้นพลาดครับเดี๋ยวสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องไปทำ80 อยู่ดี ไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องไปทำอะไรครับไปใส่เซต Black Litter ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เราแรงขึ้นอ่ะมันเหมือนแบบมาช่วยในเรื่อง Aspd มากกว่าหมีพูดถูกไหม เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไกด์หมีที่หมีทำเนี่ยหมีทำเป็นสายที่แบบไม่ได้เติมเยอะมากนะ พยายามเข้าถึง ผู้เล่นทุกชนชั้นครับ เข้าถึงผู้เล่นทุกชนชั้น แล้วก็คิดว่าสายแบบหมีก็ไม่ได้เติมเยอะนะหมีก็ได้ MVP อยู่ทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่ 5 โดยที่ก็ไม่ได้เติมเยอะด้วย แต่ถ้าเกิดถามบอกว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติหมีไปเติมเยอะโอ้โหสบายครับเพราะว่าขนาดทุกวันนี้ไม่ได้เติมหนักเนี่ยก็ยังติดได้เลยถูกไหมถ้าหมีเติมหนักๆนะบวก15ทั้งตัวก็โอ้โหสบายอะแบบ ตี้กับใครก็ได้ขอ4คนใครก็ได้ถ้าแบบนั้นนะแต่ว่าคืออย่างที่บอกพยายามทำไกด์เนี่ยพยายามเข้าถึงผู้เล่นทุกคนดีกว่าครับเพราะว่าหมีก็ยังมองว่าบวก10อย่างเงี้ยมันก็เข้าถึงทุกคนได้ถูกไหมส่วนของมันก็ไม่ได้เวอร์อย่างที่พี่บอกคือ Aspd เนี่ยทำ500จริงๆอ่ะมันไม่ต้องพึ่งยาก็ได้เราเน้นแค่ออฟแมวแม่งจบเลยเว้ยทำออฟแมวซื้อการ์ดไอ้นั่นอ่ะแมงสาบกากๆใส่อ่ะแมงสาบธรรมดาแมงสาบเขียวแค่เนี้ยได้แล้ว มันง่ายนะเว้ยมันไม่ได้ยาก บางคนอาจจะคิดว่ามันยากแต่จริงๆ ถ้าเราลองมาทำจริงๆอ่ะ มันทำไม่ยากครับแล้วเราไม่ต้องพึ่งยาเลยนะ ยาเราก็จะไปกิน DEX 15ใช่ไหมไปกินอาหารก็แอสคี10แล้วก็ cri damage อีก10โหแค่นี้ก็แรงบรรลัยแล้วจริงๆ เผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ คือบางคนมาขอเขออะไรเนี่ย อันนี้หมีอ่านหมดนะ แต่ว่าขอเวลาหมีนิดนึง ส่วนไกด์เนี้ยก็มีคนขอมา ก็เลยมาพยายามพูดแบบเจาะให้ฟังเลยช่วง 70-80 ว่า เฮ้ยคุณไม่เล่นธนูปูจะดีเหรอ ไปลองดูผู้เล่น top top เขาก็เล่นธนูปูกันทุกคนครับ จริงๆนะหลายหลายไม่รู้ว่าแต่เซฟหมีเล่นกันทุกคนนะเอางี้ดีกว่านะ เพราะว่าภาคนี้มันทำ Aspd ง่ายทำ Aspd 500 ง่ายมาก จริงๆพูดจริงๆเราแค่แบบไปโมออฟแมวสวยๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถโมออฟแมวสวยมันก็คือจบเลยถูกไหมมันก็จะทำให้เราเล่นสบายยาว 80 90 100หนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าออฟแมวมันอยู่ติดตัวเราตลอดนะ อย่างที่หมีบอกมันไม่ได้แบบพอเราไปเปลี่ยนของมันเปลี่ยนไม่ใช่ออฟแมวอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ของใส่ โอเคนะครับ ยังไงเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยท่าไม่สวยว่ะเดี๋ยวขอท่าหน่อย โอ้โหน่ารักสุดๆ โอเคครับ ตามนี้เลย ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ นี่คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้ง69 แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี 40 บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด 6 คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ 6 ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ